พูดถึงยาสีฟันแล้วโคลเกตนั้นก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก และแน่นอนว่าทางแบรนด์ก็ไม่พลาดที่จะผลิตลายยาสีฟันฟันขาวออกมา โดยมีส่วนผสมอย่าง Whitening Accelerator ที่ช่วยจัดคราบลึกฝังแน่นและ Micro Crystal Particle ช่วยให้ฟันขาวกระจ่างใสขึ้นค่ะ ตรวจสอบผลิตภัณฑ์ บริการอื่นๆที่เกี่ยวข้องได้จากบทความด้านล่างนี้ มั่นใจด้วยการกำจัดหินปูนที่ปลอดภัยและได้รับมาตรฐานสากลเมื่อเข้ารับบริการที่ Bangkok International Dental Clinic เพราะเป็นคลินิกที่ได้รับการยอมรับและได้รางวัลมากมาย ทุกคนสามารถวางใจได้ว่าการทำทันตกรรมทุกประเภทนั้นล้วนมีทีมทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำอยู่เสมอค่ะ ตรวจสอบผลิตภัณฑ์ บริการอื่นๆที่เกี่ยวข้องได้จากบทความด้านล่างนี้ ใครที่กำลังมองหาน้ำยาบ้วนปากที่ช่วยดูแลสุขภาพช่องปากได้อย่างอยู่หมัด สูตร Total Care ของ LISTERINE ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์เป็นอย่างดี เพราะช่วยลดทั้งกลิ่นปากการสะสมของแบคทีเรียและคราบอีกยังช่วยเรื่องสีของฟันได้อีกด้วย เรียกได้ว่าขวดเดียวแต่เอาอยู่หมัดทั้งปัญหาช่องปาก 6 ประการเลยค่ะ ตรวจสอบผลิตภัณฑ์ บริการอื่นๆที่เกี่ยวข้องได้จากบทความด้านล่างนี้ อีกหนึ่งคลินิกที่ให้บริการด้านทันตกรรมอย่างครอบคลุมและเป็นมืออาชีพสูงด้วยทันตแพทย์ผู้มากประสบการณ์ อย่างเรื่องของการฟอกสีฟันนั้น ทางคลินิกใช้ระบบ Cool Light ที่เห็นผลเร็วและราคาสมเหตุสมผล อีกทั้งยังมีระบบซูมที่ทำให้ฟันขาวได้มากถึง 8 ระดับรวมถึงบริการทำที่ฟอกสีฟันที่บ้านด้วยค่ะ ตรวจสอบผลิตภัณฑ์ บริการอื่นๆที่เกี่ยวข้องได้จากบทความด้านล่างนี้ หนึ่งในชุดฟอกฟันขาวที่ได้รับการรับรองว่าช่วยขจัดคราบเหลืองบนผิวฟันได้เห็นผลจริง ในกล่องมาพร้อมกับถาดครอบฟันตัวเครื่องและอุปกรณ์จำเป็นทั้งหมดมาให้ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับฟันได้เป็นอย่างดี อย่างไรตามเพื่อให้เห็นผลได้จริงและรวดเร็ว อาจจะปรึกษาทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอีกทีจะดีที่สุดนะคะ ตรวจสอบผลิตภัณฑ์ บริการอื่นๆที่เกี่ยวข้องได้จากบทความด้านล่างนี้
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด